สวัสดีค่ะดิฉันแพทย์หญิงภัทรา ภู่เจริญวณิชนะคะ ประจำอยู่ที่ศูนย์รังสีวิทยาวินิจฉัยของโรงพยาบาลเปาโลรังสิตค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงรู้ทันมะเร็งเต้านมป้องกันก่อนรักษาได้นะคะ หนึ่งเลยก็คือในคนไข้ที่มีความผิดปกติเกี่ยวกับการกลายพันธุ์ของยีนชนิดหนึ่งที่เรียกว่า บี อาร์ ซี เอ ค่ะ แล้วก็สองก็คือในผู้ป่วยที่มีญาติสายตรง เช่นแม่พี่สาวหรือน้องสาวหรือว่าบุตรเนี่ยนะคะ เป็นมะเร็งเต้านมก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเต้านมค่ะ สามเลยก็คือคนไข้ที่เคยเป็นมะเร็งเต้านมแล้วข้างหนึ่งก็มีโอกาสที่จะเป็นอีกข้างหนึ่งได้มากกว่าคนปกติค่ะ ข้อสี่นะคะก็คือในผู้ป่วยที่ได้รับฮอร์โมนทดแทนนะคะเป็นระยะเวลานานๆหลังจากที่หมดประจำเดือนอยู่ในช่วงวัยทองอะไรเงี้ยค่ะมากกว่า ห้า ปีขึ้นไปก็จะเพิ่มความเสี่ยงค่ะ ข้อที่ห้าก็คือคนไข้ที่เคยได้รับการฉายแสงบริเวณทรวงอกค่ะตอนที่อายุน้อยๆค่ะก็จะเพิ่มความเสี่ยงเช่นกันค่ะ หลักๆเลยนะคะก็คือหนึ่งก็คือการคลำได้ก้อนบริเวณเต้านมหรือว่ารักแร้ทั้งสองข้างค่ะสองก็คือการที่มีสารคัดหลั่งออกจากบริเวณหัวนมอะค่ะนอกจากนี้อาการอื่นๆที่อาจจะพบได้ก็คือมีความเปลี่ยนแปลงของผิวหนังเช่นมีรอยบุ๋มมีการดึงรั้งมีการเปลี่ยนแปลงไปคล้ายผิวเปลือกส้มมีการหนาตัวขึ้นของผิวหนังบริเวณเต้านมอย่างเงี้ยค่ะนอกจากนี้ก็คืออาการเจ็บเต้านมที่ไม่ได้สัมพันธ์กับประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม แบบด้วยกัน หนึ่งเลยก็คือการตรวจเต้านมด้วยตัวเองนะคะ ถ้าผู้ป่วยที่อายุมากกว่า ยี่สิบ ปีขึ้นไป ก็ควรจะตรวจตัวเองทุกๆหนึ่งเดือน อายุมากกว่า สี่สิบ ปี ก็ตรวจได้เลยเป็นประจำค่ะ สอง ก็คือการตรวจเต้านมโดยแพทย์หรือบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ ในผู้ป่วยที่อายุมากกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยก็ตรวจทุกๆ สาม ปีก็ได้ค่ะ ถ้าไม่ได้มีความผิดปกติอะไร แต่ว่าถ้าผู้ป่วยที่อายุมากกว่า สี่สิบ ปี ก็ตรวจได้ทุกๆปีเลยค่ะ ในส่วนที่สามก็คือการตรวจคัดกรองด้วยแมมโมแกรมนะคะ เป็นการตรวจโดยใช้เครื่องถ่ายรังสีเต้านมค่ะ ร่วมกับการตรวจอัลตราซาวด์ค่ะ แมมโมแกรมกับอัลตราซาวด์เนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสียต่างกัน ก็คือถ้าในการตรวจแมมโมแกรมเนี่ยค่ะเราก็จะดูเรื่องของก้อน เรื่องของการดึงรั้ง หรือว่าเรื่องของแคลเซียม หรือหินปูนที่ผิดปกติอย่างเงี้ยค่ะได้ดีนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นในอัลตราซาวด์เนี่ยเราก็จะดูพวกรายละเอียดของก้อนหรือถุงน้ำได้ดีกว่า อาจจะเจอก้อน เจอต่อมน้ำเหลืองโตผิดปกติ เจอการดึงรั้งที่ผิดปกติ หรือว่าจะเป็นพวกลักษณะหินปูนที่บ่งบอกถึงมะเร็งอย่างเงี้ยได้ค่ะ โดยส่วนใหญ่อะค่ะ เต้านมของคนไทยอะจะค่อนข้างหนาแน่น ทำให้แมมโมแกรมเนี่ยมีลักษณะเป็นสีขาวทึบ มันจะไปบดบังกับตัวก้อนที่มักจะมีสีขาวเช่นกันอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเขาจะแนะนำให้ทำควบคู่กันทั้งสองอย่าง การตรวจแมมโมแกรมบวกอัลตราซาวด์ก็จะทำให้ได้การวินิจฉัยที่ดีที่สุดค่ะ